สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ GtViperConsole นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีเล่นเกมนี้กัน No Man's Sky นั่นเองครับผม เกมนี้ก็จะมีให้เล่นทั้งหมด สอง เครื่องนะครับ ก็เป็นเครื่อง PlayStation โฟร์ กับ พี ซี นั่นเองครับ พี ซี Steam เกมนี้เป็นแนวสำรวจอวกาศ ก็จะเน้นให้เราค้นหาดวงดาวต่างๆที่ตัวเกมเขาระบุไว้ว่ามีมากกว่าเป็นล้านดวงเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะไปเจาะลึกวิธีการเล่นจริงๆของเกมนี้ว่ามีรายละเอียดยังไงกันบ้างนะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปยังดาวที่เราอยู่ เบื้องต้นนะครับ เมื่อเราเริ่มเล่นเกม ระบบก็จะทำการ แรนดอม ดาวให้เราหนึ่งดวง ครับผม เป็นดาวเกิดของเรานั่นเอง เราจะเกิดมาตรงที่ยานเราจะเสียหาย ซึ่งตอนนี้ผมเล่นได้ผ่านช่วงนั้นมาพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้วิธีการทำกัน เกมนี้ก็จะเป็นแนวมุมมองบุคคลที่หนึ่งนั่นเองครับ ก็คือจะไม่เห็นตัวเรานะ ก็จะเห็นเป็นภาพด้านหน้าของเรา ใช้แกนอนาล็อกด้านซ้ายนะครับ เดินสำรวจ ส่วนแกนอนาล็อกด้านขวาจะเป็นการหมุนมุมกล้อง มุมมอง โอเค อ่ะ คราวนี้เรามาดูปุ่มต่างๆ อีกนิดนึง กดปุ่ม Touchpad ครับ อันนี้สำหรับ Play โฟร์ นะ Touchpad ก็จะเป็นปุ่มกล่องเก็บของของเรา ก็จะมีทั้งหมด สาม กล่องนะครับ อันนี้เป็นกล่องปืน ก็คือเป็นอาวุธของเรา เป็นทั้งอาวุธในการขุดแร่ แล้วก็เป็นตัวสแกนเนอร์ เริ่มต้นมามันจะให้เราซ่อมสแกนเนอร์ก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการซ่อม กด อาร์ หนึ่ง นะครับ แอล หนึ่ง เป็นการเลื่อนระหว่างกล่องเก็บของ อันนี้เป็นกล่องเก็บของที่อยู่ backpack ของเราเอง ก็มีในส่วนของ life อันนี้ก็คือแถบหลอดเลือดชีวิตของเรานั่นเองครับ อันนี้เป็นเกราะของเรา ก็จะมีในส่วนของ Jetpack ด้วย วิธีใช้ก็กด X Take off กด อาร์ หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะเป็นส่วนของกล่องเก็บของยานเรานั่นเองครับ อ่า มาในส่วนนี้ถ้าเราเริ่มต้นเกมครั้งแรกนะครับ ยานเราจะเสียหาย เราต้องมาซ่อมยานก่อน ซ่อมเป็นตัวนี้นั่นเอง คือตัว Launch Thruster เป็นตัว Take Off ยานครับ หากเราไม่ซ่อมยานเราก็จะบินออกจากดาวดวงนี้ไม่ได้นั่นเองครับ เราไปดูวิธีการซ่อมยานกัน วิธีการซ่อมยานนะครับ อ่า เริ่มต้นมาปุ๊บ อย่างแรกเลยเราก็จะมีอาวุธมือกดปุ่ม อาร์ สอง นะครับ จะเป็นใช้อาวุธ เป็นเครื่องมือขุดแร่ของเรานั่นเอง แร่ที่เราจะหาก็จะมีทั้งหมดสองส่วนนะครับ แร่พื้นฐานของตัวเกมนี้จะมีสองส่วนก็คือเป็นแร่ไอออนเนี่ยนะครับ ไอออนนี้ไว้สำหรับผลิตเป็นวัตถุดิบสำหรับซ่อมแซมยานทำสิ่งของ กับอีกแร่หนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดู สังเกตวิธีสแกนเนอร์ถ้าเราซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เรากดปุ่มแกนอนาล็อกซ้ายมือ กด แอล สาม นั่นเองครับ กดจึ๊กลงไปมันก็จะเนี่ยครับผม สแกนหาวัตถุดิบให้เรา สังเกตสีครับวัตถุดิบนี่ครับ ถ้าเป็นสีแดงก็จะเป็นพวกเชื้อเพลิงนั่นเอง เราก็ดูดมันมาเลยนะครับ ขุดแร่นั่นเอง บางทีเราก็จะเจอเป็นแร่คาร์บอนนะ ดาวดวงแรกๆเราก็จะเจอเป็นแร่คาร์บอน เพราะว่าช่วงหลังๆเราก็เจอเป็นแร่พลูโตเนียมแล้วนะครับ พอเราดูดปุ๊บเราก็จะได้แร่มาแบบนี้ อันนี้คือแร่คาร์บอนนะครับ แร่พื้นฐานที่เราจะหาได้ในการสร้างพลูโตเนียมนี้ก็เช่นเดียวกันครับ สังเกตแร่สีแดงนะครับ จะใช้เติมเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงเติมยังไงครับ ก็เติมนี่ครับ หลอดเลือดชีวิตเราก็จะใช้แร่พวกนี้ทั้งหมดเลย แร่สีแดงจะเป็นแร่เชื้อเพลิง กด X ค้างไว้ก็จะชาร์จพลัง รวมถึงตัว Thrust Launcher นี้ด้วย กด X ค้างไว้ครับ รวมทั้งอาวุธปืนเราด้วยนะ เราก็ต้องเติมด้วยครับผม กดชาร์จครับ โอเค คราวนี้เรามาดูในส่วนของการสร้างของดีกว่า เบื้องต้นในการซ่อมแซมยานเราต้องสร้างของขึ้นมา วิธีการสร้างนะครับ ให้เราชี้ไปที่ช่องว่างเรา ช่องว่างจะเป็นแบบนี้ ฉะนั้นกดปุ่มสี่เหลี่ยมครับ อ่า ก็จะโชว์แถบเมนูการสร้างของขึ้นมา อันไหนที่โชว์ก็แสดงว่าเรามีวัตถุดิบนั้นพร้อมแล้วนะ วิธีการสร้างครับ ก็เนี่ยครับ ของชิ้นแรกที่เราในการซ่อมแซมยานให้เราสร้างของชิ้นนี้นั่นเอง ก็มันก็จะบอกครับว่าวัตถุดิบใช้อะไรบ้าง ก็คือใช้ไอรอน ก็คือหาจากพวกหินต่างๆเนี่ยครับ ย่อยออกมาเป็นวัตถุดิบเป็นไอรอน ใช้ผล ห้าสิบ กด X เพื่อสร้างครับ เนี่ยครับ ง่ายๆครับ สร้างเสร็จแล้ว เราก็สร้างเสร็จแล้ว คราวนี้เราก็ย้ายมันไป วิธีการย้ายของจากตัวเราไปที่ยานกดสามเหลี่ยมค้างไว้นะครับ เนี่ยครับ มันก็จะย้ายของชิ้นนี้ปุ๊บมาไว้ที่ตัวยาน ฉะนั้นเราก็สามารถซ่อมแซมยานได้แล้ว ก็ดูด้วยนะครับว่าของชิ้นไหนใช้กี่ชิ้น บางทีอาจจะใช้ถึงประมาณสี่ชิ้นด้วยกันครับผม อ่า อันนี้เป็นวิธีการสร้างของทำของเบื้องต้นนั่นเอง เกมนี้วัตถุดิบเป็นสิ่งสำคัญมากครับ พยายามหาวัตถุดิบพื้นฐานติดตัวให้เราไว้ตลอด อย่างพวกแร่พวกเนี้ย แนะนำอย่างน้อยต้องมีไว้เต็มประมาณ สองร้อยห้าสิบ ช่องหนึ่งเรามันจะเก็บแร่ได้ประมาณแค่ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย นะ ถ้าเป็นแร่พื้นฐานทั่วไปมันก็จะเก็บได้แค่ สองร้อยห้าสิบ แบบนี้ครับ อ่ะ ถ้าเป็นแร่อีกระดับหนึ่งก็จะเก็บได้อีกถึงประมาณถึง ห้าร้อย เลย ถ้าเกิดเราเก็บในตัวยานเราจะเก็บได้ถึง ห้าร้อย เลยนะครับ วิธีสังเกต ฉะนั้นแร่ที่เราหามาได้เราก็พยายามเก็บไว้ที่ตัวยานบ้าง อ่ะ คราวนี้เราไปดูวิธีการสำรวจอวกาศกันบ้าง หลังจากเราซ่อมแซมยานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะออกไปสำรวจอวกาศกัน อ่ะ อีกนิดนึงครับผม กดสี่เหลี่ยมครับ ออกมาจากยาน อีกนิดนึงครับ อีกอย่างหนึ่งเกมนี้ก็จะมีส่วนนี้ให้เราสังเกตนิดนึง จะมีสัตว์แปลกๆ อ่ะ เห็นไหมครับ ตอนนี้จะมีสัตว์แปลกๆอยู่ข้างหน้า กดปุ่ม แอล สอง ครับผม จะใช้กล้อง แล้วกดปุ่ม อาร์ สาม คลิกลงไปเป็นการซูมสองระดับนะครับ จะเป็นการหาสัตว์แปลกๆใหม่ๆ ที่อยู่ดาวดวงนั้นๆบางครั้งก็จะเจอพืชใหม่ๆด้วยนะ อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญในการสำรวจดวงดาวก็คือการเรียนรู้ภาษา เดี๋ยวเราจะไปดูกัน เดี๋ยวเรา take off ก่อนนะครับ กด อาร์ สอง ครั้งเลยครับ take off วิธีการบินก็ใช้ปุ่มแกนอนาล็อกด้านซ้ายมือโยก บังคับยานได้เลย โอเค แล้วก็ปุ่มยิงนะครับ จะมีปุ่มยิงด้วยไว้ต่อสู้ กดปุ่ม X ครับ อ่า ประมาณนี้ หากเราต้องการเร่งสปีดยานให้เร็วยิ่งขึ้นก็กดปุ่มวงกลมค้างไว้ครับ เนี่ย จากนั้นเราก็กดปุ่ม แอล สาม ครับ สแกน เนี่ยครับ มันก็จะโชว์เป็นรูปเครื่องหมายปรัสนีแบบนี้คำถามรูปสีเขียวแบบนี้ครับ ก็จะบอกว่า เอ๊ะ ตรงนี้เป็นจุดที่คุณแนะนำให้มาสำรวจ ปุ๊บ กดสี่เหลี่ยม take off ยานลง อีกหนึ่งจุดที่สำคัญก็ตรงนี้เป็นจุด save นะครับ จุด save เราต้องการเมื่อเราตายเราก็จะมาเกิดตรงนี้ได้ มีตายได้ด้วยนะครับ อย่าลืม เพราะว่าเรามีพลังงานชีวิตด้วย อ๋อ ตัวนี้เป็นพ่อค้านั่นเองครับ เทรดมาร์ค ของ Galaxy พวกนี้เราก็สามารถขายของได้ครับ แล้วก็ซื้อของจากเขาได้ด้วย เดี๋ยวลองไปดูว่าเขาขายอะไรกันบ้าง ส่วนใหญ่ของขายก็จะเป็นพวกวัตถุดิบนะ เนี่ยครับผม วัตถุดิบ บางครั้งในเหตุฉุกเฉิน เช่นวัตถุดิบเราหมด อย่างเช่นพลังงานชัตเตอร์เราหมด เราไม่สามารถ take off ยานได้ เราหารอบตัวไม่ได้แล้ว เราก็เนี่ยครับ อาศัยในการซื้อจาก พวก เอ็น พี ซี พวกนี้แหละ ขายของเช่นเดียวกันครับ เกมนี้ก็ต้องมีเงินด้วยนะ สังเกตเงินจะอยู่ด้านบนมุมซ้ายนี้ครับผม ตอนนี้ผมมีอยู่ แปดหมื่นหกพัน อ่ะ อันนี้วิธีการเทรดของซื้อของ แล้วก็จุด save จุดต่อไปที่ผมจะแนะนำ ก็คือออกไปนอกอวกาศดีกว่า ปุ๊บ กดปุ่ม อาร์ สอง ค้างไว้ แล้วก็จากนั้น พุ่งออกไปนอกดวงดาวเลยครับ กด โอ ค้างไว้เลย อีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะครับ แร่ ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะภาคพื้นดินเท่านั้นนะ แร่บนนอกอวกาศ พวกนี้ก็เป็นแร่ได้ด้วยนะ วิธีการดูดแร่พวกนี้เราก็กดปุ่มยิงได้เลยครับ กด X เนี่ยครับ ก็จะได้เป็นแร่พวกนี้ แร่พวกนี้ก็จะใช้ส่วนใหญ่ไว้เกี่ยวกับยานล้วนๆเลยครับ เติมเชื้อเพลิงยาน ฉะนั้นแร่ก็จะมีสองส่วนนะ ก็คืออยู่บนภาคพื้นดินของดวงดาว แล้วก็อยู่นอกอวกาศนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดู ผมหาไม่เจอสถานีอวกาศครับ สถานีอวกาศเป็น จุดศูนย์รวมของ มนุษย์ต่างดาวนี่แหละว่ากันง่ายๆ อ่า เจอแล้ว สถานีอวกาศก็จะขึ้นเป็นรูปสัญลักษณ์โอ้ ขับชน อุกกาบาต จะขึ้นเป็นรูปเลยครับ เป็นรูปกี่แฉกเนี่ย แปดแฉก สีเหลือง อันนี้ครับผม มันก็จะบอกนะ ว่าเราจะไปถึงใช้เวลาสองชั่วโมง ฉะนั้นทำยังไงให้ไปเร็วที่สุด ก็ใช้ เพิ่ม speed อีกเท่าตัวครับ เพิ่ม boost กด แอล หนึ่ง กับ อาร์ หนึ่ง นะครับ พร้อมกัน อ่า ครับผม มันจะเร่ง speed เร็วยิ่งขึ้นครับ สังเกตตัวเลขนับถอยหลังก็เป็นนับถอยหลังจนกว่าเราจะถึงสถานที่เป้าหมายนั่นเอง เราจะเป็นการช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางในอวกาศกดปุ่ม แอล สอง นะครับ ในการ stop ตอนนี้เรามาถึงยานสถานีอวกาศแล้ว เดี๋ยวเราไปหาทางเข้าก่อน ทางเข้ารู้สึกจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อู้ เห็นดาวดวงนี้คล้ายๆโลกเราเลยเนาะ สีฟ้า ฟุบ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  พวกนี้เป็นพวกยานของมนุษย์ต่างดาวเหมือนกันนี่แหละ อย่าไปคิดสู้นะครับ คนละระดับกับเราเลย เจอแล้วปากทางเข้า เราก็บินเข้าไปเลย อันนี้เป็นสถานีอวกาศนะครับ สถานีอวกาศ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีมนุษย์ต่างดาวครับ ก็เหมือนเราเนี่ยแหละ จะมาจอดกันตรงนี้เต็มไปหมด เดี๋ยวเราลองดูนะ สักแป๊บจะมีมาแล้ว มาแล้วหนึ่งลำ มาไหมเอ่ย ยังไม่มา ยานเบื้องต้นเราจะใช้เป็นยานลำนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนยานมีครับผม ต้องซื้อครับ เบื้องต้นที่ทราบตอนนี้คือต้องซื้อยาน สำหรับวิธีการซื้อยานเราก็ต้องซื้อยานของคนอื่นนั่นเองครับ เพราะว่าอย่างยานของเรานี้ก็จะมีช่องเก็บของจำกัดแบบนี้ใช่ไหม อยากให้ช่องเก็บของมันเยอะ เราก็ต้องซื้อยานลำใหญ่กว่า มาแล้วหนึ่งลำ เดี๋ยวลองไปดูกัน เนี่ยครับ เราก็จะเจอยานของเพื่อนๆเรา สามารถเข้าไปคุยได้ครับ กดสี่เหลี่ยมค้างไว้เข้าไปคุย จะมีเมนูทั้งหมดสามส่วนนะครับ ในการเข้าไปคุยกับเพื่อนเรา อันแรกครับ make offer อันนี้เป็นการขอซื้อยานของเขา เดี๋ยวเราไปดูยานของเขาดีกว่า โอ้โห ช่องเก็บได้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ช่อง เยอะมาก อุปกรณ์อำนวยความสะดวกพร้อม แต่ถ้าจะซื้อยานลำนี้ต้องมีเงินตรงนี้ครับ หนึ่งล้านครับ หนึ่งล้านกับอีก สี่หมื่น ตอนนี้เรายังมีไม่ถึงแสนเลยครับ ถ้าถ้าหากเราต้องการซื้อนะเราก็กด O อ่ากด X ครับผมค้างไว้เนี่ยมันก็จะเปรียบเทียบระหว่างยานของเขากับยานของเรา เราสามารถถ่ายของยานของเราไปที่ยานของเขาได้นะ ถ้าเราต้องการซื้อของเขาเนี่ย ซื้อไม่ได้เราก็กดครับ กดออก อีกหนึ่งที่สำคัญก็คือเราสามารถเจอยานพวกนี้ได้ทั้งในสถานีอวกาศนะครับ หรือในภาคพื้นดิน ในภาคพื้นดินก็จะมีจุดลงจอดของยานด้วยนะ เราก็สามารถขายของกับเขาได้ครับ หรือว่าจะซื้อของจากเขาก็ได้เหมือนกัน บางทีเขาก็อาจจะมีของแปลกๆที่เรายังไม่เคยมี เนี่ย อย่างเช่นแบบนี้ครับผม เป็นวัตถุดิบพิเศษ แต่ซื้อก็แพงหน่อยนะ โอ้โห มาดูของชิ้นนี้ โอ้โห ห้าล้าน <laughs> เกมนี้เน้นการสำรวจอวกาศ ฉะนั้นก็ต้องใช้วัตถุดิบในการอัปเกรดยานของเรา อัปเกรดตัวเรานะครับ เพื่อที่จะสามารถไปดาวที่แปลกๆใหม่ๆได้ เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า ชุบคราวนี้มันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็การใช้ Hyperdrive Hyperdrive จะเป็นการทะลุระหว่างกาแล็กซี่นะครับ ตอนนี้ที่เราอยู่เป็นกลุ่มดาว ถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆนี้ เราอยู่ในทางช้างเผือกใช่ไหม ก็ตอนนี้เราอยู่ในระบบสุริยะจักรวาล ถ้าเปรียบเทียบแบบให้เราเห็นภาพนะครับ ดวงอาทิตย์จุดศูนย์กลาง โลก ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวศุกร์ ฉะนั้นเราก็จะไปได้เพียงแค่ สามสี่ ดาวที่อยู่รอบๆของระบบนี้เท่านั้น การจะออกนอกระบบ เราก็ต้องมีตัวนี้ครับผม ตัว Hyperdrive ตัวนี้นั่นเองครับ Hyperdrive นี้จะทำหน้าที่ในการวาร์ปไประหว่างอีกหนึ่งกาแล็กซี่นั่นเอง วิธีการใช้ Hyperdrive ครับ ให้เรากดปุ่มลูกศรล่างก่อน เนี่ยครับ กดลูกศรล่างก็จะเป็นการโชว์แผนที่ของกาแล็กซี่ทั้งหมดนะ โยกแกนอนาล็อกซ้ายไป เนี่ยครับ ผม อืม เยอะมาก เห็นจากเส้นทางไหมครับ ที่ผมมาจากเส้นทางเส้นสีเหลืองๆ อันนั้นผมมาจากเส้นทางนั้นเอง ผมมาถึงจุดนี้ <coughs> หากจะไปจุดต่อไปแล้วก็ลากเส้นไปครับ อย่างเช่นแบบนี้ปุ๊บลองไปไหมอ่ะเดี๋ยวเราลองไปกันดีกว่านะ ลองไปตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเราก็กดสี่เหลี่ยมครับ add point ไว้ ฉะนั้นปุ๊บ เราจะไปตรงนั้นใช่ไหม โอเค กด X select มาตรงนี้นะครับ กด X ครับ ค้างไว้ เนี่ยครับ มันก็จะเปิด Hyperdrive เป็นการบินทะลุระหว่างระบบกาแล็กซี่นั่นเอง ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ ใช่ว่าเราไปเจอกาแล็กซี่ใหม่แล้วเราจะลงไปที่ดาวดวงนั้นได้นะครับ เพราะว่าบางดาวก็จะมีอุณหภูมิที่สูงเกินไปหรือว่าติดลบเราก็จะอยู่ไม่ได้นั่นเองครับ ฉะนั้นเราก็ต้องอัปเกรด อัปเกรดทั้งตัวชุดของยานเรา ตัวยานเรา ให้มันมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับ ให้ทนต่อสภาวะ ตอนนี้เรามาอีกกาแล็กซี่หนึ่งแล้ว โอ้โห โอ้โห ผมวาร์ปมาทั้งหมดสามครั้งแล้วนะตอนนี้ เอาดาวดวงไหนดีเนี่ย เอาใกล้ๆนี้แล้วกันนะ ลองดู กด โอ ค้างไว้เลยครับ จากนั้นกด แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง เร่งสปีด กดปุ่ม แอล สอง โอเค เนี่ยครับ พวกนี้มันก็จะช่วยเราบินระหว่างดวงดาวได้เร็วยิ่งขึ้น เข้ามาแล้ว ฟุบ กดสแกนก่อน ตอนนี้เราเจอ กดปุ่ม แอล สอง นะครับ เป็นการชะลอยานเราให้มันช้าลง เดี๋ยวเราหาสถานีดีกว่า สถานีดาวดวงนี้ไม่แน่ใจว่าลงแล้วจะเป็นอะไรไหม เดี๋ยวเราลองหาก่อน แวบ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 ใช่หรือเปล่าสถานีอวกาศ อ่า อีกจุดหนึ่งที่สังเกต ถ้าเห็นเป็นแบบนี้ครับ คือเป็นลักษณะของอารยธรรมของดาวดวงนั้นๆ เราสามารถเรียนรู้ภาษาของดาวดวงนั้นๆได้นะครับ เพราะถ้าเกิดเราไปเจอกับพวกกลุ่มเอเลี่ยน เราก็จะสามารถสื่อสารกับเขาได้ มันดียังไงก็บางครั้งนะครับ เราสื่อสารกับเขาได้ เราก็จะได้ของวัตถุดิบแปลกๆ หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆของเขา แท่งพวกนี้ครับ กดสี่เหลี่ยมครับผม เป็นการเรียนรู้คำต่างๆของภาษาดวงดาวเขา จากนั้นขึ้นไป โอ้โห เนี่ยครับ สังเกตดาวตรงนี้ เราอยู่ไม่ได้นะ เกาะของเราเริ่มลดแล้ว อากาศเป็นพิษครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับดาวดวงนี้ เดี๋ยวขอสื่อสารกับเขานิดนึง ก่อนจาก เนี่ยครับ ดาวบางดวงใช่ว่าเราจะ ลงไปแล้วจะอยู่ได้ ไหนๆมาแล้ว อู้ เจอตัวอะไร ขอสแกนไว้หน่อยได้ไหม อู้ อู้ เจอตัวอะไรเนี่ย แปลกๆ ไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้เกาะเราลดมากจน กินพลังชีวิตเราแล้ว ต้องเข้าไปอยู่ในยานครับ โอเค เนี่ยครับ ลักษณะการเล่นเบื้องต้นของเกมนี้ ผมว่าใครที่ชอบเกมแนวสำรวจก็น่าจะชอบนะ เราสามารถต่อสู้กับยานอื่นได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูไหม เขามีกันตั้งสามลำเนี่ย เรามีลำเดียว เขาบินหายไปแล้ว ต่อสู้กับยานพวกนี้ก็จะได้เป็นวัตถุดิบของยานเขาด้วยนะ บางครั้ง แต่เขามากันสามลำอะ อย่าดีกว่าครับ <laughs> ลองไหม ลองไหม สักนิดแล้วกัน วิธีการบังคับนี่ค่อนข้างจะยากหน่อย มันจะมีปุ่มเป้าให้เรานะ มันเรียกคนช่วยแล้วตอนนี้ ให้เรายิงเข้าในเป้าแบบนี้ครับ มันจะเล็งเป้าไว้ให้เราอัตโนมัติ คือพยายามยิงดักหน้าไว้ โอเค เรียบร้อยตกแล้วหนึ่งลำ โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับ ทั้งการสำรวจ การต่อสู้ แล้วก็การเอาตัวรอด ของเกมนี้ ใครสนใจก็ลองไปหาเล่นกันดูนะครับ ทั้งระบบ PlayStation โฟร์ แล้วก็ พี ซี ครับ โดยรวมเกมก็มีอะไรให้ทำเยอะนะ ผมว่า เยอะเลยแหละ ถ้ามาเล่นจริงๆ ผมว่าก็ยังมีอะไรให้ทำเยอะ ถามว่ามีจุดสิ้นสุดไหม ผมว่าก็คงยาก <laughs> เพราะว่าตัวเกมมันทำมาเพื่อให้เราค้นหา ไม่มีที่สิ้นสุดนะ นี่ผมเล่นมาได้เวลาสักพักพอสมควรแล้ว ผมก็ยัง ยังมีอะไรต้องพัฒนาอีกเยอะเลย เจอสถานีอวกาศ ประจำดวงดาวขอเข้าไปดูสักหน่อยแล้วกัน ถึงแถวนี้เราจะอยู่ไม่ได้ ขอเข้าไปหน่อย เนี่ยครับ เราก็จะเจอกับมนุษย์ต่างดาว โอ้ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญครับ บางดวงดาวครับ เบสเขาก็จะมีฐานล็อกประตูไว้แบบนี้ การจะเข้าไปได้ต้องพังครับ ต้องมีอาวุธ อย่างของผมมีนะ ต้องมีอาวุธปืนแบบนี้ ทิ้งบอมครับผม เดี๋ยวขอชาร์จไว้ก่อน วิธีการใช้กด แอล หนึ่ง ครับ ยิง แต่ตอนเนี้ย มีพวกยาม <laughs> เฝ้าป้องกันบินรอบเลย พวกนี้มันจะโจมตีเราทันที ถ้าเรายิงฐานของมัน ไม่เสี่ยงดีกว่า โอ้โห ตัวอะไร เจอธาตุใหม่ๆเต็มไปหมดเลยครับ เนี่ยครับ ถ้าเรายิ่งไปดาวใหม่ๆแปลกๆ เราก็จะเจอธาตุแปลกๆ วัตถุดิบแปลกๆ เข้ามาอัปเกรดซ่อมแซมยานเรา โอเค เดี๋ยวนี้ขอตัวก่อนนะครับ แนะนำวิธีการเล่นเบื้องต้นของเกมนี้แล้ว หากชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ลาไปก่อนครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ
Weather warning. Incoming storm.